สร้อยข้อมือลูกปัดวินเทจ Red Fire นะคะ ก็จากคลิปที่แล้วนะคะที่เราทำสร้อยต่างหูไปแล้วเนาะวันนี้เราจะมาทำสร้อยข้อมือค่ะ แล้วก็จะมาสอนวิธีการร้อยในแต่ละดอกแบบละเอียดด้วยนะคะ ลูกค้า เริ่มต้นนะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่การทำใส่ห่วงกับตะขอกระดุมก่อนนะคะอ้าห่วงเนาะแล้วก็เอาห่วงใส่ทั้งสองฝั่งค่ะ แล้วก็ตัดเอ็นค่ะให้ได้ในปริมาณที่ต้องการนะคะ แล้วเราค่ะจะเริ่มต้นนะด้วยการใส่ลูกปัดจีนค่ะ วันนี้เราจะใช้ลูกปัดจีนขนาด 2 มิลหรือว่าขนาดเล็กสุดนะคะ เบอร์ S นะคะ เราจะใช้แต่สีแดงนะคะ เราจะใส่ตัวตะขอกระดุมลงไปก่อนร้อยตรงห่วงนะคะ ลูกค้า ขั้นตอนก็คือเราจะตัดเชือกค่ะ ตัดเอ็นนะคะ แบบยาวเนาะเราพับครึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะร้อยตัวห่วงค่ะลงไปตรงกลางเลย เพื่อให้น้องอยู่ตรงกลางนะคะ เราจะร้อยตรงห่วงนะไม่ได้ร้อยตรงตะขอกระดุมนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราจะร้อยลูกปัดค่ะจีนไซส์เล็กสุดนะคะ4มิลนะคะเอ้ย2มิลนะคะ ใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ ลูกค้า4เม็ดค่ะ3เม็ดค่ะขอโทษค่ะ เสร็จแล้วเราจะไขว้ค่ะตรงเม็ดข้างหนึ่ง2เม็ดข้างหนึ่ง1เม็ดนะคะไขว้ตรงเม็ดสุดท้ายค่ะ แล้วเราก็จะจับปลายให้เท่ากันนะคะ ลูกค้าแล้วเราก็จะรูดดึงให้น้องไปชิดกันอยู่ข้างล่างเลย วิธีการทำสร้อยข้อมือวินเทจ ข้อมือวินเทจ Red Fire เนี่ยเราจะไม่ใช้ตะขอกระดุมเลยนะคะไม่เท่าขอโทษไม่ได้ใช้ตัว stopper เลยนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มี stopper ให้ใช้ด้วยแหละเนาะ ก็เราจะใส่ลูกปัดเม็ดใหญ่ลงไปค่ะในเอ็นเราจะทำทีละข้างนะ ตอนนี้เราจะเริ่มทำจากข้างซ้ายก่อนนะคะ ใส่ลูกปัดเม็ดใหญ่ลงไป1เม็ดค่ะ แล้วก็ลูกปัดเม็ดเล็ก4เม็ดค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาร้อยย้อนกลับในลูกปัดเม็ดแรกสุดนะคะ ให้น้องเป็นดอกลักษณะแบบดอกแบบนี้เหมือนคล้ายๆกับวงกลมค่ะลูกค้า แล้วก็รูดน้องไปข้างล่างสุดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะลูกค้า ใส่ลูกปัดเม็ดใหญ่นะคะ ลงไปก่อน1เม็ดเนาะ เสร็จแล้วก็เป็นลูกปัดเม็ดเล็กทั้งหมด4เม็ดค่ะลูกค้า ร้อยลงไปเลยนะคะ วันนี้ลูกปัดเม็ดใหญ่ที่เราใช้นะคะ จะเป็นลูกปัดไม้ค่ะ ขนาดประมาณ5มิลนะคะ เราก็จะร้อยลงไปเลยนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดที่เมย์ทำคลิปไปนะคะ มาจากกล่องสุ่มราคา300 บาทที่ร้านลูกปัดจัดโปรโมชั่นปีใหม่นะคะ เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะร้อยพันในเส้นเมื่อกี้เลยนะคะ เส้นเดียวกันนะลูกค้านะ แล้วก็จะร้อยย้อนกลับไปเห็นไหมคะ คราวนี้เราจะได้ดอกทั้งหมด2ฝั่งแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นสร้อยข้อมือวินเทจนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้เป็นคริสตัลเนาะ แต่ว่าวันนี้เมย์ไม่มีคริสตัลนะคะ เมย์ก็เลยเอาลูกปัดไม้มาทำแทนนะคะ ลูกค้า เสร็จแล้วนะคะ เราจะร้อยลูกปัดค่ะ เราจะขยับเชือกเนาะให้ปลายเท่ากันนะคะ ทั้งสองฝั่งนะปลายเท่ากันนะ แต่ว่าอันนี้เหมือนเมย์ทำแล้วเมย์เริ่มต้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เมย์ก็เลยอาจจะต้องตัดปลายเชือกนิดหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะร้อยค่ะ ลูกปัดเม็ดใหญ่นะคะ ลงไปในเอ็นทั้งสองข้างค่ะ ในเอ็นทั้งสองข้างนะคะ ข้างละ1เม็ดค่ะ เสร็จแล้วนะคะเมย์ก็จะเอาลูกปัดจีนค่ะใส่ลงไปก่อน1เม็ดนะคะเราจะไขว้กันตรงลูกปัดจีนเม็ดเล็กเม็ดนี้นะคะเห็นไหมคะเดี๋ยวลูกค้าลองดูนะเสร็จแล้วเมย์ก็จะเอาปลายเขามาไขว้กันนะคะให้เป็นเหมือนกากบาทค่ะแล้วก็จับปลายให้เท่ากันแล้วก็ดึงดันน้องลงไปนะคะให้น้องไปอยู่ด้วยกันเลยนะ ขั้นตอนนี้เทคนิคคือเราต้องจับปลายให้เท่ากันนั่นเองนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเราสร้อยเขาเราจะเบี้ยวไปเบี้ยวมานะคะเห็นไหมคะเราก็เกือบจะได้1ดอกแล้วนะคะแต่เราจะมีดอกเล็กๆค่ะในการเชื่อมนะคะสร้อยแบบนี้เมย์ก็มองว่าน้องเหมือนคล้ายๆกับดอกเข็มเหมือนกันนะคราวนี้เราจะร้อยลูกปัดลงไปค่ะในเอ็นทั้งสองข้างนะคะข้างละ1เม็ดนะคะ ร้อยลงไปก่อนข้างละ1เม็ดค่ะเสร็จแล้วจะใส่เพิ่มไปอีก1เม็ดค่ะแล้วเราจะไขว้กันตรงเม็ดที่เราใส่เพิ่มนี้ลงไปเลย แค่นี้เองนะคะเสร็จแล้วก็รูดน้องค่ะลงไปให้ เท่ากันเลยอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเราจะทำขั้นตอนแบบนี้ค่ะลูกค้าซ้ำๆค่ะไปจนกว่าเราจะได้ขนาดความยาวที่เราต้องการแบบนี้เขาจะเรียกว่า1ดอกนะคะนี่เราเสร็จแล้ว1ดอกนะเมย์ก็เมื่อกี้มันปลายเชือกไม่ค่อยเท่ากันเนาะเมย์ก็เลยตัดปลายเชือกนิดนึงนะคะ ใครที่อยากให้เมย์นะคะสอนคลิปแบบไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะเพราะว่าบางทีเมย์ก็ตันเหลือเกินกับไอเดียนะคะสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่เมย์จะเริ่มทำเครื่องประดับเนี่ยค่ะเมย์ก็ซื้อเข้ามาก่อนค่ะลูกค้าแต่ว่าปัญหาก็คือสร้อยมันขาดเนาะพวกนี้งานฝีมือพวกนี้เวลาที่เรา สร้อยขาดบ้างขายไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเมย์ก็เลยต้องตัดแล้วก็มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะก็เลยทำให้เมย์เป็นจุดเริ่มต้นนะที่ทำให้เมย์เนี่ยมีโอกาสได้เริ่มทำสร้อยข้อมือนะคะเป็นงานสร้อยนะคะแล้วก็ แบบวินเทจแบบประมาณนี้นะคะเราเป็นแบบแรกๆเลยแหละที่เมย์ทำนะคะพอทำเสร็จแล้วก็จะได้นี่เลยประมาณนี้เป็นดอกที่2นะคะเราจะทำไปเรื่อยๆค่ะลูกค้าจนกว่าเราจะได้ความยาวที่ต้องการนะคะพอเราเริ่มได้ความยาวที่ต้องการนะคะเราจะจบน้องค่ะด้วยวิธีการง่ายๆเลยนะคะด้วยการเอา ลูกปัดค่ะใส่ลงไปเนาะคือเราจะจบกันที่ดอกเล็กนะคะใส่ลงไปข้างละ1เม็ดค่ะลูกค้า1ใส่ลงไปก่อนข้างหนึ่งนะคะเสร็จแล้วค่ะเราจะมาร้อยค่ะในลูกเอ็นข้างซ้ายนะเก็บตัวห่วงเนาะแล้วก็ใส่ลูกปัดเพิ่มมาอีก1เม็ดนะคะเสร็จแล้วค่ะเราจะเอาตัวเอ็นข้างที่เราร้อยลูกปัดนั่นแหละค่ะร้อยวนค่ะวนกลับไปที่ตัวลูกปัดนะคะเสร็จแล้วเราจะดึงน้องให้ชิดกันเลยค่ะลูกค้า นี่ก็จะเป็นเทคนิคการเก็บสร้อยนะคะแบบไม่ใช้ stopper นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเลยค่ะสมัยก่อนเนี่ยเราจะไม่มี stopper นะคะคนที่ทำสร้อยมานานๆเนี่ยจะต้องหัด เก็บสร้อยแบบไม่ต้องใช้ stopper นะคะเสร็จแล้วค่ะเมย์ก็จะวนเชือกค่ะวนเชือกนะคะเข้าไปในลายเทคนิคในการวนเชือกนะคะเราจะต้องวนไปตามลายของสร้อยนะคะเราจะไม่ข้ามไปข้ามมานะลูกค้าเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยพอปลายเชือกอะเขาไม่ได้เข้าไปตามลายเนี่ยจะมีปัญหาคือหนึ่งอะ ตัวเชือกจะไม่แข็งแรงนะคะสร้อยก็จะไม่แข็งแรงนะสองก็คือความสวยงามก็จะไม่เหลือเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็จะวนนะคะ อันนี้ขั้นตอนนี้อาจจะแบบใส่ยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเอ็นที่เมย์ใช้วันนี้เป็นเอ็นเบอร์ 0.40 นะคะ จะเป็นเอ็นที่เบอร์ใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยได้มาจากกล่องสุ่มนะลูกค้าก็จะใช้อุปกรณ์ให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเมย์ก็จะมาเอาอีกเชือกอีกข้างนึงค่ะวนไปนะ เห็นไหมคะเมย์ก็จะค่อยๆวนน้องไปค่ะ วนให้ปลายเชือกทั้งสองฝั่งของเมย์นะคะเขาไปอยู่ ใกล้กัน คืออยู่ใกล้กันเลยเพื่อที่เราจะได้มัด หลังจากนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆนะคะ เห็นไหมคะเมย์ก็จะค่อยๆดัน อาจจะยากนิดนึงนะขั้นตอนนี้นะคะ ไม่ต้องงงนะคะ เพราะว่าตัวเชือกเราอ่ะมันใหญ่ไปด้วยนะคะ จริงๆเบอร์ N นะคะ มีลูกค้าหลายคนถามว่าเอ๊ะควรจะใช้ N เบอร์ไหนดีอะไรเงี้ยเมย์ก็แนะนำนะคะ ให้ซื้อติดบ้านไว้เนี่ยเป็นเบอร์ 30 หรือ 35 ก็ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อเราอยากได้ความยาวเนี่ยความใหญ่ความหนาของเขาเนี่ยเราสามารถแบบเพิ่มเชือกเข้าไปได้นะ แต่พอเราใช้ N เบอร์ใหญ่ไปเนี่ยมันจะมีปัญหากับตัวลูกปัดเม็ดเล็ก ๆนะคะ แต่ถ้าลูกปัดเม็ดใหญ่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ว่า เอ็นค่ะยิ่งเบอร์ใหญ่ก็ยิ่งแข็งแรงนะลูกค้านี่เราก็จะเริ่มได้แล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวเมย์ก็จะเอาเชือกค่ะ ร้อยไปตามลายของเขาเลยนะคะ มันจะมีลายที่เราสามารถไปได้นะคะ เราต้องสังเกตนิดนึงนะคะ ได้แล้วเดี๋ยวจะต้องแบบค่อยๆ ถ้าไม่ได้จริง ๆนะคะ ลูกค้าสามารถเอาเข็มค่ะมาแทง ให้รูลูกปัดเนี่ยเขาให้เอ็นที่อยู่ในรูลูกปัดเขาปรับตัวได้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาเชือกทั้งสองฝั่งค่ะมามัดกันนะลูกค้าสองครั้งนะคะ มัดเหมือนมัดถุงเลยค่ะ มัดง่าย ๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราจะเอาปลายเชือกนะคะ เก็บไปในลูกปัด1เม็ดค่ะ ก็แนะนำให้เป็นในลูกปัดเม็ดใหญ่เลยนะ อย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะดึงนิดนึงนะคะ เพื่อให้ปมเขาค่ะมาอยู่ข้างในเชือกนะคะ ในลูกปัดนะคะ เห็นไหมคะเมย์จะขยับค่อยๆขยับนะคะ แล้วคราวนี้ค่ะ เราก็จะมาดึงให้น้องแน่น แล้วก็ตัดเชือกได้เลยค่ะคราวนี้นะคะ จริงๆ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ร้อยมัดไปไกลกว่านี้นะคะ มัดไปตามลายแล้วก็ย้อนดอกไปไกลกว่านี้นะ แต่ว่าปัญหาก็คือว่าเอ็นเราใหญ่เกินไปก็เลยไม่สามารถที่จะร้อยย้อนกลับไปได้ยากได้นะคะ นี่ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสร้อยข้อมือค่ะวินเทจสี Red Fire นะคะ เป็นสีแดงแรงฤทธิ์ที่สะใจจริงๆนะคะ วิธีการใส่เห็นไหมคะ น้องจะเป็นดอกแบบนี้นะคะ จริงๆเมย์ก็ว่าน้องแอบคล้ายๆกับดอกเข็มอยู่นะ เวลาขั้นตอนการใส่นะคะ เราจะตะขอกระดุมจะง่ายมากเลยค่ะ แค่กดแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถใส่ได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ แต่ว่าแขนเมย์จะใหญ่นิดนึงนะลูกค้านี่อาจจะเหมาะ จริงๆก็สวยแหละ สวยเลยแหละ แต่ว่าจะคับสำหรับมือเมย์นะคะ ถ้าใครที่แบบมือข้อมือใหญ่แบบเมย์ก็อาจจะเพิ่มดอกได้นะคะ จะสามารถเพิ่มได้ทั้งดอกใหญ่และดอกเล็กนะคะ แต่ก็ใส่ได้อยู่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะกับสร้อยข้อมือ Red Fire ค่ะ แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราสามารถทำสร้อยค่ะ สวยๆได้เลยนะคะ จากการทำสร้อยในสีเดียวนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นเซตเนาะค่ะสร้อยคอสร้อยแขนต่างหูค่ะ ก็จะขายได้ง่ายขึ้น แล้วก็ได้ราคามากขึ้นด้วยนะคะสำหรับใครค่ะที่สนใจเนาะอยากจะซื้ออุปกรณ์นะคะ ไปทำสร้อยแบบนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะ สามารถแอดไลน์มาที่ Line ID @lookpud ค่ะ หรือเข้ามาดูสินค้าของเรานะคะ ได้ที่ www.lookpad.com ค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับโค้ชเมย์ด้วยนะคะ เพราะว่าเมย์จะทำคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ ให้ทุกๆวันเลยนะคะ จะได้รู้เนาะว่ามีคนยังดูอยู่นะคะ มีกำลังใจนะคะ ส่วนใครที่อยากให้เมย์สอนทำสร้อยแบบไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้ inbox ได้เลยนะคะ ส่วน Line ID เนี่ยจะมีน้องแอดมินอีกคนนึงตอบนะ เมย์จะไม่ค่อยได้ตอบเองทั้งหมดนะคะ ลูกค้า ยังไงก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆคุณดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ